งามตัวนี้ ยายทองได้หมาน รู้ได้เห็ดปวกงามแท้ เพิ่นละหมานละมังตาเพิ่น เพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริกมาอีกแล้ว
สะพาน
ยายสมมาเพิ่ม
สะพานกับไปนั่นล่ะสะพาน
ต่อว่ามาเพิ่มผู้หนึ่ง หลานมาส่งพี่น้อง เนี่ยไปเข้าป่าเห็ดอีกแล้ว มา มันว่าเห็ดทั่วไปออกว่าซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ สิหมานบ่ ไปลุ้นนำกันไป เข้าป่าจ้า <laughs> อ่ะ เข้าป่า เข้าป่า เอาเห็ดทั่วไปเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดทั่วไปออก เห็ดหยังก็เอาเบิดละลูกล่ะ เห็ดกลมๆเป็นจังได๋ โอ้ เห็ดปอ โอ้ เห็ดปอบ่มีดอกนะนี่ เอาเห็ดปอ เห็ดปอบ่มีตอนนี้ ไป ดอกแรกแหกหมานละเด้อ เอ๊ะ แม่นแล้ว นั่นยายสมก็ได้แล้ว เห็นบ่ มีแต่ว่าบ่มี น่ะ เห็นบ่ มาเบิ่งเที่ยว เที่ยวมาเบิ่งอะ มาเบิ่งเห็ด พาหลาน พาหลานมาหัดเก็บเห็ด ยายสมแหกหมานแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ล่ะ มันจะว่ามันบ่มี ปะท้อง มันสิค่อยออกไปนี่ล่ะ มันเคยออกอยู่นั่นก็ต้องออกล่ะ มาได้อีกบ่ยาย สองดอก โอ้ ยายได้อีกล่ะ เอายายหมานเด้อบาดนี่ ยายสมหมานเด้อบาดนี่ แหกแล้ว แหกแล้ว <laughs> มื้อนี้มากันสามสี่ชีวิตพี่น้อง พาหลานหน่อยมาหาเก็บเห็ด โอ้ คันแม่นหน้าเห็ดละโงกจังสิม่วน อันนี้มันเห็ดละโงกบ่ทันออกพี่น้อง เออ แม่นอยู่ <laughs> โอ้ย 199 นั่นเยอะแยะ เห็ดยังมาขาสั่นจ้ะพี่น้อง อิหยังนั่น <laughs> โอ้ย ตะลิตุนนี่เห็ดก็ได้ เห็ดยังมาขาเหี่ยนแท้ เห็ดยังมาขาเหี่ยนแท้ นั่นล่ะ ดอกน้อยๆนี่ไหม <laughs> เอ้ย นี่พี่น้อง มันเห็ดอะไรนี่ เห็ดเผิ้งนี่อีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานอยู่นี่คือขาหน่อยๆ เป็นคล้ายๆเห็ดตอสะลอง แต่ว่าหั่นเป็นเห็ดเผิ้งกินแซ่บ แกงแซ่บพี่น้อง อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย แมงกิ้งกือ แมงกิ้งกือสร้างเล่นละ เอ้ย แมงกิ้งกือ อ่ะ โอ้ย <laughs> เอ้ย ตื่นแมงกิ้งกือ อ๋อ เห็ดน้ำอ้อย ยายสมเอาบ่ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย ยังไงอันนี้ ว้า งามตัวนี้ ยายทองได้หมาน รู้ได้เห็ดปวกงามแท้ โอ้ย ยายทองได้เห็ดปวกหลายล่ะนี่ เอาแล้ว พี่น้อง เพิ่นละหมานละมังตาเพิ่น พุ่น เอ้ย มาคราวเดียวแม่งดอกงามคักพี่น้องเอ้ย เอาน่ะ เออ อยู่ในจังซี่ติยาย เอาต้องซอกเลย ซอกเลยจังใดเนาะ บ่ซอกบ่ได้เด้อติ พุ่น งามบ่ งาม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 อีกแล้วนะทุกคน เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง พุ่น บรรยากาศ สองยาย สองยายกำลังคั่ว กำลังคน <laughs> คนปลา
แต่เบิ่งเด้อ เสียมมันเอาไว้นี่ว่าเสียมหนูไปมาได้
วันนี้คุณยายสมมาเพิ่ม เออ กำลังซอกปลาพี่น้อง สองยายกำลังซอกปลา แนวใดเพิ่น
นะ
อ๋อ งามเนาะ อ่ะ เพิ่นยายท้องได้หลายแล้วพี่น้อง
เอ้ย คือตัวกูมื้อวานนี่เด้
เนาะ เอ้ย อันเจ้ามาปีก็น้องอ๋อมก็สิได้เด้เนาะ
ได้แล้วเนาะ น้องอ๋อมไปโรงเรียนเมื่อวานนี่กัน
เอ้า น้องเสียไม่แส
นั่น
โอ้ ปุ่น
ตักอยู่นั่น
เรียกเสียอีก เห็ดเผิงน้อย เห็ดเผิงเขาอีสานพี่น้อง โอ้โห หัก โอ้ย ขายาวเลยละหักซ้ำ มันอยู่นำกันกับเห็ดปวกพี่น้อง สามดอก เห็ดปวกสามดอก ทุกคน เอา ข้อยก็เห็ดนี่แหละ ไปนี่กัน ไปอยู่ไกลกัน คนละหม่อง ทุกคน เห็ดเผิงอีหยังพี่น้องละ เอาได้มั้ง ตอสลองงอง โอ้ ตอสลองงองเทา เห็ดเผิงค้ามพี่น้อง เห็ดเผิงค้าม ว่าเฒ่าแท้แม่ เอาได้บ่ล่ะ ว่าเฒ่า โอ้ย พอกับว่าพอตอนเฒ่าก็เอาบ่ได้แล้ว ได้ดอกเดียว เห็ดอะไร เห็ดก่อ ก่อจังสีงามเลย ทุกคน เห็ดนี่ <laughs> อยู่จังสี ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าคือดอกใหญ่แต่ทางบ้านยายปิก ดอกสำ <laughs> เห็ดแดงน้อย ดอกอันนี้ก็เห็ด อันนี้ก็มีแต่ดอกน้อยๆ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่มีดอกใหญ่คือจังทางน้ำพุน้ำเขาเพิ่นเนาะ ทางแม่ฮ่องสอนเพิ่นเนาะ ตอนสอน ได้แต่เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดเผิงน้อย เห็ดเผิงน้อยพอได้แกง เห็ดเผิงน้อยก็เป็นอันนี้หมดพี่น้องละ นี่ <laughs> จังซี่ยายปิกก็เอาเด้อจ้า ว่าเห็ดอึด เห็ดอึดจ้า <laughs> ไปแกงแซ่บ แล้วนี่ข่อยหาบ่เป็นนั่นน่ะ จังซี่น่ะ เออ ข่อยก็ย่างกายนั่นแหล้ว ข่อยเคียข่อยหาบ่เป็นเด้อเห็ดจังซี่ อ๋อ นี่บ่
ขาบักลาเห็นบ่
อ๋อ เคียจังซี่น่ะ
เออ เห็นบ่
โอ้ มันก็น้อยโพดนั่น
มันก็มีจังซี่ล่ะ มันก็เบิดไง
โอ้ เห็ดอันนี้ติ โอ้
เออ เห็ดดิน แซ่บ
แซ่บก็นั่นเด้ โอ้ นั่นเด้ น้อยๆ นั่น
เออ จังซี่ล่ะ เห็นบ่นั่น
อ๋อ นั่นๆๆๆ
เออ จังซี่ล่ะ เพิ่นเอา
มาหาจังซี่น่ะ โอ้ย โอ้ ข่อยเห็นแล้วนี่เด้ โอ้ย คันข่อยเห็นจังซี่ ข่อยก็หาเป็นอยู่นี่ นี่จังซี่ อ๋อ กระดอกน้อยโพด
เออ ดอกน้อยแต่มันแกงเอามา
โอ้ย อยากแล้วบ่เคยหาเห็ดดอกน้อยจักเที่ยเนาะ ข่อยก็ได้อะ โอ้ เขาเจ้าหาจังซี่พี่น้อง ก็กำลังเคยไปหา แม่นล่ะ เขาเจ้าเคลียร์จังซี่พี่น้อง โอ้ย ผู้ข้ากำลังเคยหาได้เห็ดแนวนี้ เคยไปหาตั้งแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ <laughs> เออ กำลัง นี่ล่ะเขาเจ้าว่าหาเห็ดขาวจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็ดขาว เห็ดน้อยไหม เห็ดดินไหม โอ้ โอ้ กำลังเคยเห็นพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ โอ้ บ่มา โอ้ นั่นเด้ โอ้ย ยายทองสร้างได้ละเหรอ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ดอก
อย่าไปเคลียร์
เตี้ย ดอกจังซี่แหม เอาผู้ข้าก็หาบ่เป็นว่ามันบ่ฮู้ว่ามันอยู่จังซี่เนาะ มันบ่เห็นยายทองมันหาก็บ่ฮู้เด้นี่ แล้วก็สิ ข้อยก็สิย่างอย่างเดียวเด้ ผู้ข้าก็สิย่างอย่างเดียวเด้ หาบ่เป็นเด้ เขาก็จะเขียนจังซี่พี่น้อง เออ เขาแนวใดติ ยาย โอ้ย อยากหัวได้บ่า ข้อยก็ย่างกายหม่องนี้ไปละเด้หนึ่งหั่น <laughs> หาบ่เป็น <laughs> ฮี่ ผู้ข้าหาบ่เป็น หาแต่ เคยหาแต่ย่างหาเห็ดขาวอันยามมันป่าใหญ่ๆ เนาะ สร้างย่างมันบ่ บ่เคยมาหาเห็ดแนวนี้พี่น้อง นั่นล่ะ ดอกจังซี่ก็เอาอัน ข้อยก็ โอ้ย บ่ เขาไปท้องแบบนั้นมันต้องแกงเนาะ ไปนึ่งมันบ่ ว่าไปแต่ก้อย ก้อยเนาะ เนี่ยไปก้อยอยู่ดอกจังซี่พอดีเลย แม่นอยู่ ไปก้อยกินพี่น้องละ ดอกจังซี่ ยายสมหมานบ่อยู่นี่ <laughs> เออ เบิ่งเห็ดยายสม อ๋อ เห็ดยายสมมามุน <laughs> เห็นบ่ สวคนขยัน ยายนางผู้หนึ่ง ยายจันผู้หนึ่งเนาะ กลุ่มเฮาเนาะ สุดยอด เออ เอาปัญหาจังซี่ปะ หาต่อพี่น้อง หาต่อ เอาเบิ่งใหม่เนาะ ได้อยู่เด้ จังหั่นน่ะ หลายดอกอยู่ หลายดอกอยู่พี่น้อง หาต่อค่ะ หาต่อ มือน้องแผนกเคลียร์ มาหา มาอยู่ในป่าก็มาพ้อหมู่บ้านเดียวกันนะ โอ้ ได้อยู่ โอ้ อยากกันยุงพร้อม เออ บ่ได้เห็ดปวกตัวนี้
บ่มีจักดอก ได้อยู่บ่
ได้อยู่จ้ะ ยายนางมาพ้อกันนั่นเด้ เห็ดยอเจ้าเอาบ่นั่นเด้ เออ เออ เอ้ย ผัดแซ่บๆ เด้อเห็ด
เห็ดยาง เห็ดขอน
เห็ดยางติหมู่เจ้าเอิ้น นู่นมันเอิ้นแต่เห็ดยอ เออ นั่นล่ะ มันมักเป็นหมู่สิเนาะ โอ้ งาม
มุนล่ะ
นั่นมันว่า ปลาเรียก โอ้ ยามมันเป็นหมู่จันซ้อนเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ
เห็ดเผิ่ง โอ้ย มันซ้อน
ติล่ะ โอ้ สร้างได้ โอ้ สร้างได้ดอกใหญ่ติ เอา บาดนี้มันหมดแล้วบ่ คือบ่ไปมันน่ะ
มันเฒ่าสิ
โอ้ มีแต่เห็ดเฒ่าติ
อันนี้มันเฒ่าเด้อ มันว่ามันบาน
นี่พี่น้อง
นี่ก็สิใส่มันบ่พอสิ
เออ เป็นหมู่อีหลี พี่น้องนะ เห็นนี่เอาไปผัด ไปทางใด ไปบ้านนั่นไสมูนน่ะบ่ โอ้ ป้าน้อยก็ไป ป้าน้อยก็ได้ 3 โลบ่ หรือ 2 โลนี่แหละหวาน เออ เออ ได้แต่ดอกบานแม่น นั่นสิเฒ่าติ เห็ดอันนี้ เห็ดอีหยังล่ะนี่ เห็ดเผิ้งเฒ่าติล่ะนี่ เห็ดหยังล่ะนี่ แม่น หนูก็มักคือกัน ไปกินข้าว ยายนางกินข้าว หนูก็ฟ้าวแล้ว หนูก็บ่ได้ข้าวมาดอก เอ้ย บ่ได้แนวกิน ได้แต่ข้าว กินข้าว กินข้าวพี่น้อง ว่ายายสมก็ได้เพิ่มอีกหลายตัวนี่ เอาได้เห็ดนาแลงามจ้าเนี่ย เห็ดนาแลแม่ เอาแล้วมันเป็นตะเบิงแต่เห็ดนาแล งามคักสีแม่ พี่น้องมึงเห็ดนาแลพี่น้อง อุ้ย นี่เราก็บ่เคย ข้อยเลยอยากได้แหล่ๆ จังซี่ แหล่ๆ จังซี่ ข้อยมามักเท่าละนี่ งามผู้ดี สาวผู้ดีพี่น้อง มากินข้าวพี่น้องจ้ะ โอ้ อ่อนซ้อนเห็ดนาแล ยายรู้เคลียร์ ยายก็ได้ ยายก็ได้หลายเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวได้หน่อยน้องหนึ่ง
โอ้ย ผู้ใดละได้เห็ดปวกนี่
นู่นนี่แหละ
ได้อยู่
ยายท้องก็ได้หลายกันเลย
ได้อยู่พุ่นมันนะ
เนี่ย
ทางเขามา
หา
อ่ะ กินข้าวนำกัน
เสียตาเขาเจ้า
บ่ได้ ผู้บ่ได้เห็ดนาแล ผู้
เห็ดนาแลงามงามหมอยายสมไหม
อยู่หั่น
มาพี่น้อง กินข้าว กินข้าว นี่แหละวิถีอีสานบ้านยายปีก น้องจ๋า
มา มากิน
กินข้าวนำกันเด้อ
ได้เห็ดปวก
ผู้ขาได้ตั้งแต่ขนมกับอัน กับข้าว บ่ได้อันนี้
มา มา มา
มีแต่ขนมกับข้าว เดี๋ยว
บ่อยากก็บ่ต้องกิน
กินข้าวจ้า กินข้าว
อะไรอยากกินน้ำอยู่
เอาเฮีย เฮีย
โอ้ย ก็ได้หม่องละดอกสองดอกนั่นแหละ
มีแต่เสียอันละดอกนั่นล่ะ บ่มีอันนี้ หมู่หลายหลายในป่าเห็ดกันเลยพุ่นน่ะ ม่วนม่วน พี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวแล้วหาต่อทุกคน
ป้าเห็ดปวกกิน
แนวกิน
โอ้ย หม่องละดอก
แนวกิน
หม่องละดอก
พอได้แต่ขนม
ดอกสองดอก
หม่องละดอก บ่มีว่าหลายดอกดอก หม่องละดอกจ้ะ
หม่องละดอก เดี๋ยวตาเขาเจ้าดอกมันค่อยมาบาง 3-4 โมง
ได้หลายบ่พัน เอาไปกินเสียงเนี่ยว่าอย่างเอากินเสียงบ่พัน วางได้เห็ดปวกบ่ วางได้ วางได้จังสิวางได้ มึงได้นอน ได้จังสิ มึงส่งแล้ว มึงเมาเหล้า มึงเทอะไร
กินข้าวก่อนหาต่อจ้ะทุกคน
ไม่ผู้ใด
ที่หาเห็ดเคลียร์พี่น้องละ เนี่ย ดอกเล็กๆ ต้องเคลียร์เอาเด้อพี่น้องจ๋า ดอกเล็กๆ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ได้พี่น้อง นี่ มาดูกันว่าได้เยอะไหม นี่ นี่อยู่ข้างบนนี่ นี่ก็เห็ด เห็ดที่เคลียร์เอาพี่น้อง หมู่ไปใส่แล้วก็ ยายทอง โอ้ มาฮอดไกลจ้านี่ <laughs> หมู่ไปแล้ว ไป ไป กอให้กอให้เต้ อ๋อ ดอกงามจ้ะล่ะ
นี่
บ่เคลียร์ได้หลาย ยายทองได้เห็ดหลายแล้วตัวนี้ อ๋อ มันเคลียร์ มันเคลียร์พี่น้อง นี่ละ การเคลียร์นะ เดี๋ยวหาเห็ดมันมีหลายรูปแบบเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือจะเห็ดดอกน้อย ต้องหาแบบนี้จ้ะ เห็ดดอกเล็กๆ เล็กๆ ต้องเคลียร์อย่างเดียวจ้ะ จั่งสิได้ ยังเห็นยังเหยียบซ้ำนั่น เห็ดเบียบบ่ เห็ดยูคาขาวบ่ พูดหนึ่งพี่น้องนะ ยายสม หาเห็ดแบบเคลียร์ หาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันมีหลายรูปแบบในการหาเห็ดก็ได้ หาเห็ดทั้งภูก็หาแนวหนึ่งเนาะ หาเห็ดทั้งภูมีแต่ย่างย่างย่าง ย่างเก็บย่างเก็บเด้อพี่น้อง อันนี้หาเห็ด หาเห็ดดอกน้อย ต้องเคลียร์ บ่เคลียร์ก็บ่ได้ บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเห็ด บ่ได้กินแล้ว เอากิน ให้ท้องหมานแล้ว หาเห็ดเคลียร์กับเมื่อยเด้อพี่น้อง ปวดแอวคัก โอ้ย ปวดแอวเนาะ โอ้ หนูปวดแอวได้อยู่นี่ นี่พี่น้องมาเบิ่งฝ่ามือนี่ เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่า ตรงนั้นล่ะ ตรงดอกเห็ดนั่นล่ะพี่น้อง เป็นตาฮักบ่ เนี่ยเขากำลังสิเกิดจังสิก็เอา <laughs> โอ้ย ทำลายเด็กน้อยได้นี่แนวนี่เนาะ <laughs> ลูกเล็กเด็กแดง ลูกเล็กเด็กแดงก็เอา บ่เอาก็บ่ได้เด้ บ่มี บ่ได้กินแล้วคันบ่เอาเนี่ย
ผู้ใหญ่รังแกฉัน
เอาแต่เด็กน้อยเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาแต่เด็กน้อย บ่คือซุมื้อเด้ ซุมื้อเอาแต่ผู้ใหญ่เนาะ อันนี้เด็กน้อยก็ได้เอาเด้อนี่ นี่กินแซ่บเถอะละล่ะพี่น้อง <laughs> รุ่นนี้ เออ ก็น้อยโพดเนาะ <laughs> ไป หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็กลับแล้วพี่น้องจ้ะ <laughs> เห็ดพี่น้อง หากลับแล้วเด้อจ้า มาได้เห็ดนี่นี่ เห็ด โอ้ย บ่เห็น เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ดอกนี้มันดอกเฒ่าแท้ เห็ดเคลียร์ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หน้าแหล่นี่เท่านี้บ่ เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้า เพื่อน ดอกนี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่สีนี่กำลังเคยเห็นนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็ดอยู่ จ้า แล้วสิเมียแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ หมู่กะเอิ้น ไปเอาเห็ดอยู่ ดอกเห็ดก็ได้พี่น้องละ ดอกเห็ดมันก็จังสิ อันนี้ต้นบ่พี่น้อง ดอกหน่อย <laughs> ได้เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยอยู่ กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่ทุกคน นี่ของยายทอง เห็ดยายทอง นี่เห็ดยายปีก ได้ละ นี่ เห็ดยายปีกนะคะทุกคน หมานหมานมานี่ หมานก็ไปกระทั่งไกลอยู่ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย หน้าแดงปานบักพริกเด้อ